ส่วนบ้านเราอันนี้ยากหน่อยบ้านเราเราต้องไปเริ่มมีความรู้มากขึ้นแล้ว แต่หลักการง่ายๆคือดูประตู หมายเลขบ้านเนี่ยขึ้นอยู่กับประตูเข้าบ้าน นะสมมติประตูบ้านนี้เราเปิดมาแล้วเราเดินเข้าบ้านแบบนี้ เรากำลังเดินไปหาทิศ ตะวันออกเฉียงเหนือ บ้านนี้เท่ากับหมายเลขแปด วัดง่ายๆเลยเปิดประตูบ้านแล้วยืนวัดเลยทิศวัดทิศเลยว่า ทิศอะไรถ้าเป็นทิศเหนือก็เป็นบ้านหมายเลขหนึ่ง นึกออกไหมเหมือนที่ที่เราสอนถ้าเป็นทิศตะวันตกเฉียงใต้ก็เป็นหมายเลขสอง เป็นทิศตะวันออกก็เป็นหมายเลขสาม เป็นทิศตะวันออกเฉียงใต้เป็นหมายเลขสี่อ่าอย่างเงี้ย นะอ่าต่อไปเป็นทิศตะวันตกเฉียงเหนือก็เป็นหมายเลขหก ทิศตะวันตกเป็นหมายเลขเจ็ด อ่าทิศตะวัน ออกเฉียงเหนือเป็นหมายเลขแปดทิศใต้เป็นหมายเลขเก้าแค่นั้นเอง เนี่ยเหมือนหลุมแซกีที่พี่รอนบอกไงหลุมตรงช่วงเหนียวสุย หลังบ้านยืนหน้าประตูมองไปหลังบ้านเป็นทิศเหนือเป็นหลุมนั้นเท่ากับบ้านหมายเลขหนึ่ง ตรงแพะหยางมองยืนอยู่หน้าประตูแดงใช่ไหมคือหน้าบ้านใช่ไหมยืนอยู่หน้าหลุมมองไป มันไปหาทิศตะวันตกเฉียงเหนือ มันก็คือบ้านหมายเลขหก อันนี้คือหมายเลขบ้านนะเอาไวๆต้องต้องใช้เวลามาเรียนนานกว่านี้อันนี้เยอะไปเดี๋ยวปวดหัว ได้คนแล้วได้บ้านแล้วได้ทิศแล้วเนี่ยมันถึงเป็นซานซามันถึงเป็นสามประสานมันถึงเอามาวิเคราะห์ได้ว่าคนนั้นบ้านนั้นอยู่ทิศไหนได้ ในแต่ละบุคคลมันก็จะแบ่งเป็นว่าหนึ่งคนเนี่ยมันจะมีทิศดีสี่ทิศทิศไม่ดีสี่ทิศ อ่าโดยที่เราแบ่งเป็นทิศตะวันออกกับทิศตะวันตก ทิศตะวันออกก็คือกลุ่มที่มีหมายเลขหนึ่งหมายเลขสามหมายเลขสี่หมายเลขเก้า กลุ่มที่เป็นทิศตะวันตกก็มีหมายเลขสองหมายเลขหกหมายเลขเจ็ดหมายเลขแปด เห็นไหมมันก็จะไปเกี่ยวพันกับยุคที่พี่รอนบอกว่าในยุคหกยุคเจ็ดยุคแปดเป็น ตะวันตกที่มีพลัง ต่อไปเป็นยุคเก้ายุคหนึ่งกลายเป็นตะวันออกที่มีพลัง เหมือนคนละขั้วกัน เราอยู่กลุ่มไหนเราก็เป็นพวกเดียวกับกลุ่มนั้น เราก็ใช้พื้นที่ได้ ในกลุ่มนั้นๆตัวอย่างบ้านหลังนี้นะอ่ะบ้านหลังนี้อันนี้คือจุดศูนย์กลางเวลาเราจะวัดตำแหน่งเราจะวัดจากจุดกลางบ้าน ประตูบ้านนี้อยู่ในทิศใต้ หมายเลขเก้าห้องนอนอยู่ในทิศเหนือหมายเลขหนึ่ง โต๊ะกินข้าวอยู่ใน ทิศตะวันออกเฉียงใต้หมายเลขทิศตะวันออกหมายเลขสาม เห็นไหมเราพอรู้อย่างว่าคนบ้านนี้หมายเลขอะไร เห็นไหมไม่หมายเลขหนึ่งหมายเลขสามหมายเลขสี่ก็หมายเลขเก้าเป็นคนทิศตะวันออก คนหมายเลขสองหมายเลขหกหมายเลขเจ็ดหมายเลขแปดก๊อปปี้บ้านอาจารย์ไปได้ไหม ไม่ได้เพราะมันอยู่ไม่ได้ตำแหน่งมันเป็นคนละขั้วกันเลย มันจะต้องถูกออกแบบใหม่ เข้าใจยัง เออนี่แหละมันไม่ใช่ไม่ใช่มาเอาแบบบ้านอาจารย์ไปแล้วไปอยู่ได้เลยไม่ใช่นะมันไม่เหมือนกัน อ่ะถ้าเป็นคนสองเป็นคนหกเป็นคนเจ็ดเป็นคนแปดประตูบ้านมันต้องอยู่ตรงกลางไม่ตรงกลางก็อยู่ข้างนู้น ห้องนอนอยู่ตรงนี้ไม่ได้แล้วห้องนอนมันต้องอยู่ตรงกลางแล้ว ห้องนอนอยู่ตรงกลางโต๊ะกินข้าวมันต้องอยู่ข้างนี้ เห็นไหม ตำแหน่งมันสับกันหมดเลยมันไม่ตรงกันเลยอันนี้เขาเรียกว่าพื้นที่ใช้สอยเนี่ยเขาต้องดูตาม ทิศที่มันเป็นมงคลอย่างแรกอันนี้คือแค่ชั้นเดียวนะ มากกว่านั้นอีกเขาจะดูว่าราศีอะไร เวลาอาจารย์ทำชาร์ตเวลาไปตรวจมันจะมีประมาณสามชั้นอยู่ซ้อนอยู่ในชาร์ตที่อาจารย์ตรวจ อาจารย์เขาก็จะสกรีนเหมือนกรองเอา ของเสียออกให้หมดแล้วเหลือแต่ว่าช่องไหนที่มันเป็นประโยชน์กับเราแล้วให้เราเข้าไปใช้งานได้ ใช้งานถามว่าใช้ทำอะไรในทางฮวงจุ้ยเราให้ความสำคัญกับห้าเรื่องหลักๆประตู คือทางเข้าบ้านทางเข้าของพลัง ประตูตู้หรือตู้เซฟก็ได้ตู้กับข้าวตู้เย็นก็ได้ตู้ทั้งหมดแหละ นะ โต๊ะโต๊ะทำงานโต๊ะอาหาร โต๊ะนี้สำคัญ เตียงมีเตียงนอน สุดท้ายคือเตา เตาแต่ว่าเตามันมีข้อแม้ว่าเตามันต้องตั้งในอัปมงคล หันหามงคล แต่ตำแหน่งอื่นๆต้องตั้งอยู่ในมงคลเท่านั้น เนี่ยถ้าเราอย่างน้อยเรามีความรู้เรื่องชัยภูมิที่พี่รอนสอนเลือกทิศทางบ้านถูก เลือกตำแหน่งนอนตัวเองถูก เป็นมงคลมันก็ดีขึ้นไป กว่าคนทั่วไปแล้ว หลังจากนั้นค่อยมาสกรีนเอามาแก้ไขพลังในบ้านที่มันไม่ถูก พลังมันเป็นคนละด้านกับเราเราเป็นตะวันออกแต่พลังมันดันเป็นตะวันตก เราจะต้องปรับให้มันอยู่ในหมวดเดียวกับเราหรือเอามันมาใช้ประโยชน์ทำยังไง อันนั้นมันคือการใช้เคล็ดเข้ามาแก้ไข ใช้เคล็ดเข้ามาเติมหรือว่ามาเปลี่ยนพลัง ที่มันไม่ถูก ให้มันเป็นมงคล นึกออกไหมอย่างเช่นเราเป็นไม้เราต้องการน้ำ แต่ว่าที่ที่เราอยู่เนี้ยมันไม่มีน้ำ มันก็ต้องใช้เคล็ดต้องตั้งน้ำ เห็นไหมอันนั้นคือมาที่หลังมันไม่ใช่มาก่อนไม่ใช่อยู่ดีมาปุ๊บตั้งเคล็ดก่อนเลยอย่างนี้ไม่ใช่มันต้องรู้ก่อนว่าขาดอะไรแล้วต้องเติมอะไรเข้าไป ถึงจะใช้ประโยชน์ได้ นะอ่ะทีนี้มาดูความสำคัญของไอ้ห้าตอนเนี้ยเราไปพิจารณาเอาเอง ไอ้ประตูเนี่ยคือโอกาส เอาเทียบง่ายๆป๋าเทียบให้เห็นเป็นภาพเลยนะจะได้เข้าใจง่ายคือลูกค้า จากรั้ว จากรั้วนะ นอกรั้วเราควบคุมไม่ได้ช่างมัน จากรั้วบ้านถึงประตูบ้าน คือจำนวนลูกค้าที่มาเยี่ยมชม หรือที่เรามีโอกาสจะติดต่อได้ ถ้ามันเคลื่อนที่ได้ง่ายถ้ามันสะดวกถ้ามันกว้างถ้ามันใหญ่ถ้ามันโล่งมันไม่มีอุปสรรคเราจะมีลูกค้าเข้ามาติดต่อเยอะ นะติดต่อเยอะไม่ได้แปลว่าขายได้นะยังขายไม่ได้แค่มีคนมาดู เห็นไหมเพราะในทางฮวงจุ้ยอาจารย์เนี่ยถ้าเรารู้นะเป็นร้านค้าเป็นกิจการนะทำให้มีลูกค้าเยอะๆเนี่ยง่ายมากโคตรง่ายเลย ที่เป็นติ๋วมากกระจอกมากทำให้มีลูกค้าเนี่ย แต่เหลือไม่เหลือเนี่ยยากกว่าเยอะ อ่ะพอมีลูกค้ามารอหน้าบ้านแล้วพอเปิดบ้านเข้ามาปั๊บพลังเข้ามา ต้องให้มันเคลื่อนที่ ไปถึงเตาให้ได้ อันนี้คือโอกาสที่คุณจะขายได้ สะดวกโล่งโฟลว์ไม่รกไม่สกปรกไม่มืดไม่เหม็นไม่แฉะทำยังไงก็ได้ให้พลังมันไปถึงเตาให้ได้ ต้องไม่ผิดไม่ผิดหลักในการเคลื่อนที่นะจำได้ไหม เกิดเปิดประตูมาทางนี้แล้วเตาอยู่ทางนี้ พลังวิ่งไปทางนี้ พลังวิ่งหนีเตาอย่างนี้ไม่ได้ หรือเปิดประตูห้องครัวอ่ะสมมติมันไม่จบเราบังคับมันไปประตูห้องครัวได้ละ พอเปิดประตูห้องครัวไปปั๊บ ไอ้ปากเตาสวิตช์ปิดปิดเปิดเตามันคือปากประตู ของเตา มันจะต้องตั้งอยู่ถูก ผนังเดียวกับประตูตั้งเตาไม่ได้ เพราะพลังมันวิ่งอ้อมไม่ได้ เข้าใจไหมเหมือนหลักการของของประตูห้องนอน คือสมมติถ้าเรามีบ้านประตูเข้าบ้านแบบนี้นะห้องไหนที่เปิดประตูเข้าบ้านอย่างนี้ ผิดหมดเลย ห้องนั้นไม่มีประโยชน์เลยอยู่ไปก็ไม่มีประโยชน์เพราะว่าพลังมันไหลจากหน้าบ้านไปหลังบ้าน flow dynamic มันไหลข้างเดียว มันไม่สามารถไหลทวนกลับขึ้นมาอย่างนี้ไม่มีทาง อันนี้นี่นี่คือนี่คือลักษณะทิศทางในการไหล ถ้ามันเข้ามาปุ๊บแล้วข้างบ้านนี้มีหน้าต่างหรือมีประตูหมู่บ้านจัดสรรที่เป็นประตูที่ถึงพื้นเลยประตูกระจกออกข้างบ้าน เคยเห็นไหมเวลาซื้อหมู่บ้านจัดสรรมันจะแถมมาด้วย นะ พอเข้ามาปุ๊บประตูนี้สว่างกว่า พลังงานมันจะวิ่งไปหาแสงที่สว่างกว่า เพราะฉะนั้นมันจะวิ่งออกบ้านเลย ไม่ได้ นะบ้านต้องการสว่างเพราะว่าพลังงานชอบความสว่างมันจะวิ่งหาแสงสว่าง ในบ้านเรากับนอกบ้านอันไหนสว่างกว่า อ่าเพราะฉะนั้นถ้านอกบ้านมันสว่างกว่าแล้วบ้านเราไม่มีขอบเขตเป็นกระจกหมดเลยพลังงานมันจะวิ่งออกไปหา ข้างนอก ส่วนใหญ่มักจะเจอก็คือไอ้ประตูข้างบ้านนี้กับประตูห้องนอน พอเราเข้าห้องนอนปุ๊บห้องนอนเดี๋ยวนี้มันจะมีระเบียง นึกออกไหมแล้วเขาจะมีกระจกที่ระเบียงพวกเราก็ชอบเปิดกระจกให้ระบายอากาศ ใช่ไหมพอเปิดประตูเข้าห้องนอนปุ๊บอันนี้เตียงนอนแต่ว่าอันนู้น มี ช่องแสง ถึงพื้นเลยพลังมันจะวิ่งไปทางนู้นก่อน มันจะไม่เข้าบ้าน อันนี้คือการควบคุมภายในและเล็กน้อยเราต้องเข้าใจนิสัยมันเราถึงจะควบคุมมันได้ อ่ะบังคับให้พลังไปถึงปากเตาให้ได้อันนั้นถึงจะบอกว่าขายได้ขายไม่ได้ ทำได้ทำไม่ได้ พอทำเสร็จแล้วยังไม่รู้ว่าค่าใช้จ่ายต้นทุนเป็นเท่าไหร่ ต้นทุนค่าใช้จ่ายค่าดำเนินการค่ากินค่าอยู่อยู่ที่โต๊ะอาหาร ขายลบค่าใช้จ่ายถึงเหลือเป็นกำไร นะเปิดประตูมาปุ๊บเจอโต๊ะกินข้าวเลย เลี้ยงลูกน้อง มีเงินเท่าไหร่ก็เลี้ยงคนอื่นเพราะว่ามีคนช่วยใช้ แล้วก็จะเป็นคนที่มีนิสัยฟุ่มเฟือย เงินที่ได้มาทั้งหมดจะหมดไปกับการกินอยู่ มันจะมีมีไลฟ์สไตล์เหมือนเด็กรุ่นใหม่หมู่บ้านจัดสรรเนี่ยไปดูเหอะพอเปิดประตูเข้าไปปุ๊บก็เจอโซฟา ดูทีวีแล้วก็จะเห็นโต๊ะกินข้าว แล้วก็จะเห็นหน้าต่างหลังบ้าน เพราะฉะนั้น วันนั้นเป็นอาจารย์ไปเป็นที่ปรึกษากองทุนเงินออมแห่งชาติมาปรึกษาอาจารย์ว่า บ้านเมืองไทย คนไทยไม่มีเงินออมเลยอาจารย์ทำไงดี อาจารย์บอกว่ามึงไปแก้บ้านมันก่อน แก้บ้านได้มันต้องมีเงินออมบ้านแบบนี้ไม่มีทางมีเงินเก็บ มีค่าใช้จ่ายสูงกว่ารายได้เสมอ เห็นไหมเราแค่ควบคุมบ้านเราเงินเดี๋ยวมันเหลือเองไม่ต้องสงสัยไปทำแล้วมันเหลือเองที่รอรับรองยังไงมันก็เหลือ ค่าใช้จ่ายมันจะลดลงเอง นะห้ามมองเห็นโต๊ะอาหารจากหน้าบ้าน แล้วพอบอกห้ามมองเห็นไม่ใช่เอาไปซ่อนนะเอาไปซ่อนก็ไม่ได้มันจะต้องโอโถงโออาเนี่ยอย่างเงี้ยเดินได้รอบ เข้าหาง่ายไม่เป็นมุมอับไม่เป็นมุมแคบเราอยากให้พลังมันไปเราก็เอาแสงสว่างไปไว้บนหัวมันแล้วก็เปิดไฟไว้พลังมันก็จะวิ่งไปหาไปรวมกัน อันนี้คือคือคือการบริหารอันนี้คือจะบอกค่าใช้จ่ายบอกต้นทุนในการใช้ชีวิต นะอ่ะเสร็จแล้วพอลบแล้วเหลือเก็บอยู่ในห้องนอนอยู่ที่เตียงนอน กลับไปใหม่เตียงนอนคือบ้านหลังหนึ่ง ประตูห้องนอนคือรั้ว ประตูบ้านคือปลายเตียง มันจะต้องอยู่ใน direction เดียวกัน ที่เข้าไปแล้วถึงเลย เพราะฉะนั้นผนังที่เป็นประตูห้ามเอาหัวเตียงมาอิง เพราะถ้าเราหัวเตียงมาอิงผนังที่เป็นประตูพลังมันต้องวิ่งยูเทิร์นซึ่งมันทำไม่ได้ แต่ข้อเสียของมันส่วนใหญ่คือเราเอาห้องนอนไปไว้ข้างบน เห็นไหมระหว่างมันขึ้นไปกับมันลงมา เวลาเทน้ำอันไหนง่ายกว่า เออเพราะฉะนั้นโอกาสเก็บโคตรยาก การที่มีเงินเพิ่มยากมาก พอขึ้นไปแล้วก็จะเจอกับดักอีกอันหนึ่งคือ ขึ้นไปข้างบนเจออะไร บ้านไหนเนี่ยทุกบ้านเลยร้อยเปอร์เซ็นต์ขึ้นไปปุ๊บเจอ ตัว มันเป็น pattern ตายตัวขึ้นไปแทนที่มีเก็บปุ๊บไหลลงส้วมไปแล้วไม่รู้ไปไหน มึนๆงงๆเงินหาย และอีกอันหนึ่งที่สำคัญแล้วเป็นข้อห้ามถ้าพวกเราเข้าใจทำไมเขาถึงห้ามไม่ให้เปิดประตูบ้านและเห็นบันได นะอ่ะสมมติเราเปิดประตูนี้เข้ามาแล้วมีบันไดที่มันทิ่มลงอย่างนี้ นะแบบตรงๆเลยนะเห็นบันไดตรงๆเลย ไอ้แรงที่มันผลักจากชั้นบนลงมามันจะมีแรงต้านนึกออกไหมแรงผลักเนี้ยมันจะผลักออกประตู พอแรงผลักมันผลักออกประตูปุ๊บอีแรงที่มันจะเข้ามามันมีแค่นิดเดียวมันสู้ได้ไหม เออมันสู้ไม่ได้มันก็ถูกไอ้นี่ผลักออกหมดเลยแทนที่จะมีเก็บนะบ้านไหนที่เปิดประตูเข้ามาแล้วเจอบันไดตรงๆเลยนะเงินไม่มี เงินไม่มีเก็บ นะอันนี้คือตัวอย่าง นี่ไปดูไปเรียนวันเสาร์ที่ยี่สิบเจ็ดไปดูอาจารย์สอนต่ออยู่ บ้านของประชาชน เปิดมาปุ๊บเจอบันไดสองหน้าเลยเนี่ย เออบ้านของประชาชนเป็นแบบนี้ แล้วก็เป็นทาวน์เฮาส์รุ่นใหม่เนี่ยเขาจะเอาบันไดไปไว้ชิดข้างหน้าเลย นึกออกไหมอ่ะเพราะเพราะนั้นตรงหน้าประตูเนี่ยมันมีพลังที่ผลักออกมันมีพลังที่ไหลออกเสมอ มันจะเอาเข้าไปได้ยังไงมันเอาเข้าไม่ได้ บ้านแบบนี้อาจารย์ถึงบอกว่าไร้อนาคต แต่ถ้าเราเข้าใจเราแค่สมมติถ้าบันไดเราลงมาแบบนี้ปั๊บแล้วเรามีฉากกั้นแบบนี้แค่นี้จบแล้ว เพราะว่าเวลาพลังมาถึงปุ๊บมันปะทะแล้วมันต้องเลี้ยวมาทางที่เรา ถูกไหมอ่ะมันก็ไม่ผลักออกแล้วไอ้พลังที่เข้ามามันก็เข้ามาได้ แค่แค่นี้ แต่สำคัญคือมันมีพื้นที่ให้ตั้งไหม ถ้ามันไม่มีเอาพี่รอนเอาประตูไปติดบันไดเลยได้ไหมไม่ได้เพราะในขณะที่ปิดไม่ให้มันออกมันก็ไม่เข้าด้วย เพราะฉะนั้นประตูห้ามมีไอ้พวกทาวน์เฮาส์พวกตึกแถวอะรุ่นอากงผมอะชอบมีประตูทุกบันไดเลย นะแล้วมันไม่รู้ทำไมมีข้างล่างอย่างเดียวไม่พอมีมันทุกชั้นเลย เพื่อทำเป็นค่ายกลขึ้นไปชั้นหนึ่งก็ต้องมีกุญแจอันหนึ่งขึ้นไปอันหนึ่งก็ต้องมีกุญแจอีกอันหนึ่งวันไหนลืมกุญแจมันไม่ต้องลงเลย โอ้สมัยก่อนเป็นเด็กนี่ลำบากมากนะถือของอันหนึ่งอันนึงก็เปิดแค่เอาตีเขี่ยไว้ โอ้ เน็ตโตมาเพิ่งรู้ว่าอ๋อไอ้นี่มันผิดนี่เองแล้วแล้วแล้วพอเราเข้าใจวิชาที่ท่านอาจารย์บอกมากๆเข้าแล้วก็ฟังเยอะๆพอเนี่ย เห็นบ้านบอกได้เลยนะว่าชีวิตเป็นยังไงแม่นกว่าดูดวงอีก อันนี้อันนี้นี่คือสามารถบอกได้เลย พอทีมงานเห็นบ้านแล้วทีมงานก็ส่วนใหญ่ก็จะบ่นบ่นกันก็ งำงำเงินเจ้าบ้านเข้าใจไม่ดีแล้วมองหน้าไอ้นี่มึงอะไรวะเนี่ยอาจารย์จะไม่สมากูถูกไล่ออกไปครึ่งแล้ว อาจารย์มานี่โดนไล่ชัวร์ๆเลย แต่มันก็ไม่ไม่แน่เสมอไปนะครับบางครั้งท่านอาจารย์ก็จะหาจุดที่มันสามารถชดเชยให้ได้แต่ว่าเนี่ยถ้าเรารู้เราบริหารเป็นบริหารถูกมันจะเหลือเยอะเลยดีกว่าคนทั่วไปเพราะวิชาท่านอาจารย์ไม่จำเป็นต้องซื้ออะไรสักอย่างหนึ่งกลับไปเก็บบ้านให้สะอาดเป็นระเบียบบริหารตำแหน่งต่างๆให้มันถูกต้อง เลือกนอนในทิศที่มันควรจะนอนแล้วก็ ที่สำคัญคือทิศทางมันต้องถูก คือตำแหน่งนั้นน่ะดีกับเราแต่ทิศมันไม่ถูกก็ไม่เอา สำคัญที่สุดคือพลังมันต้องเคลื่อนที่ไปได้ก่อนแล้วค่อยเป็นทิศที่ถูก นึกออกไหมจะมาบอกพี่เราว่าเฮ้ยตรงนี้ตำแหน่งนี้เป็นมงคลแล้วนอนตำแหน่งนี้เลยไม่ได้ถ้ามันฝืนหรือมันผิดอย่างเช่นที่พี่รอนบอกไงสมมติตรงนี้เป็นตำแหน่งดีเราเอาหัวไปทางนี้ประตูเข้าห้องอยู่ทางนี้ใช่ไหมแต่ประตูบ้านมาจากทางนี้ ไอ้ห้องนี้ต่อให้มันดีก็ใช้ไม่ได้ ถ้าจะใช้ต้องรื้อผนังออกหมดเลย ถึงจะใช้ได้ เนี่ยอันนี้คือคือตัวอย่างในการควบคุม นะถ้าเข้าใจแล้วง่ายปรับง่ายใช้ได้ไม่มีอะไรยาก แล้วพยายามรักษาทำอะไรไม่ได้ตอนนี้กลับบ้านไปอย่างน้อยคือทำให้สะอาดสว่างโล่งเป็นระเบียบก่อน บางครั้งในบ้านมีหลายคนอยู่หลายคนเข้าใจหลายคนไม่เข้าใจหลายคนอินหลายคนไม่อิน นี่ออกไหมจะมาบังคับให้ทุกคนเชื่อเหมือนกันทำไม่ได้ งั้นทำได้อย่างเดียวคือทำให้มันสะอาดที่สุดก่อน ตั้งใจอยากจะให้ทุกคนสอนแหละถ้ามีเวลาป่าก็สอนได้ตลอดนั่นแหละแต่ว่าไม่มีละหมดแบบ <laughs> อ้าวเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวหาเวลารอบหน้าแต่ว่าจริงๆวันที่วันเสาร์ที่ยี่สิบเจ็ดนะอยากให้ไปเรียนอาจารย์สอนสนุกกว่าป๋าอีก